เฮ้ยพอเป็นจอสีขาวๆแบบนี้อันนี้สวยมากเลยอะเด่นขึ้นมาเลยดูสิ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha จะมาสอนทำสไลม์ กาแล็กซี่ 6ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่าแล้วทำยากหรือเปล่านะคะถ้าน้องๆอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกนะเราหากระป๋องที่เราจะเอาไว้ใส่สไลม์นะเอามาคนเลยนะได้เลยนะก็ผสมเรซินลงไปก่อนเนาะวันนี้เราใช้เรซินเพื่อความสวยงามเนาะผสมให้เท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะเราได้น้ำยาเรซินแล้วนะเราก็จะมาแบ่งใส่ถ้วยเล็กทั้งหมด3ถ้วยนะเพื่อที่จะมาผสมสีแต่ละสีนะคะ แก้วแรกที่เราจะผสมนะคะก็คือสีม่วงเนาะเราสามารถใช้สีผสมอาหารหรือว่าเป็นสีผสมเรซินก็ได้นะวันนี้ Papapha จะใช้สีผสมอาหารเลยลองทำให้ดูเนาะนี่ค่ะเป็นสีม่วงมันก็จะออกเป็นน้ำมันน้ำมันใสๆแบบนี้นะคะเราก็อาจจะมีกากเพชรสีม่วงใส่ลงไปอีกนิดนึง ทำยังไงก็ได้ค่ะให้เขาม่วงๆนะ <laughs> เนี่ยแหละม่วงแล้วใช่ป่ะใส่กากเพชรละเอียดลงไปอีก เพิ่มความฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง เหมือนเราทำสลามใสนะคะสีม่วง ก็เป็นสีเดียวกันเลยนะแบบนี้เลยเนาะพี่พาคิดว่าเหมือนจะผสมเรซินเยอะไปอะทำสองอันดีกว่าไหม ทำสองกระป๋องคู่กันสีม่วงนะคะอันที่หนึ่งอันต่อไปเป็นสีฟ้าค่ะ นี่เราได้ทั้งหมด3สีแล้วเราจะทิ้งให้เขาหนืดนะคะอันนี้ยังเป็นน้ำแบบนี้อยู่ใช่ไหมหนืดประมาณ 30-45 นาทีนะคะถึงจะใช้การได้ นี่นะคะขั้นตอนแรกเราก็จะเทสีลงไปก่อนเนาะ เรายังไม่คนให้เขาเข้ากันเนาะเทลงไปก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยเขาไหลต้องทิ้งไว้พอดีเป๊ะๆพี่พักอาจจะทิ้งไว้45 นาที ไม่ทันแล้วแข็งแล้ว โอเค จะได้ไหมเนี่ยอีกอันหนึ่งค่ะ สีชมพูยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลย เอาสีม่วงที่เป็นก้อนออกดีกว่าเพราะมันแข็งแล้วน่ะโอ้ my god เละอีกแล้วพี่พา โอเค อ่ะ ปล่อยไหลเลยนะคะ นี่นะคะ ความสำเร็จมาพร้อมหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ <laughs> ทำใหม่อีกรอบนึงพี่วาคิดว่ามันไม่สวยอันนั้นยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาทำเลยนะคะ เทสีม่วงลงไปก่อนนะคะ นอนก้นลงไปค่ะ แบบนี้ อันนี้เราทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีเนาะจะเป็นประมาณนี้ แต่เมื่อกี้นี้ที่ทิ้งไว้ประมาณ 50 นาทีได้ <laughs> 45 ถึง 50 นาทีเนาะเพราะฉะนั้นการทิ้งเอาไว้ให้พอดิบพอดีเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆตอนนี้ 20 นาทีเทสีม่วงลงไปก่อน แล้วอีก 25 นาทีเราจะมาเทสีฟ้า อีก 30 นาทีเราจะมาเทสีชมพูนะ ต้องเฝ้ากันขนาดนี้เลย ตอนเทลงไปเนี่ยเราต้องค่อยๆเทลงไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะเริ่มจะเซ็ตตัว แต่ว่ามันยังคงเป็นน้ำอยู่เห็นปะจับออกมามันก็ยังคงเป็นน้ำต้องค่อยๆเททีละนิดไม่งั้นมันจะหกเลียราดตรงนี้เลยนะคะใจเย็นเนาะ ทดาตอนนี้นะคะ ทั้งสองชิ้นก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้อันที่1กับอันที่2นะคะ อันนี้ก็น้อยไป อันนี้ก็เยอะไปนะคะ ดูนะ เราดูอันแรกเลย แกะออกมาค่ะ โอ้โห นี่จะอยู่แบบนี้ แต่ว่าสวยนะ มันดูเป็นมิติอะเห็นปะ ข้างในมันจะแบบว่า <laughs> เป็นขอบขอบเหมือนเลย ทำยากเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะทำง่ายๆ ทำยากเหมือนกันค่ะ มาค่ะอันนี้อันที่สอง อันที่สองจะใหญ่กว่า แล้วก็สีม่วงจะชัดกว่า เพราะว่าอันนี้สีม่วงไม่มาใช่ไหม โอ้ สวยอะ แผ่นใหญ่ดีอะ โอ้ ใช้ได้เลยอะ เดี๋ยวเราลองเอาโทรศัพท์หรือเอา iPad มาลองดูเนาะ มันจะหกใส่แล้วเป็นยังไง นี่ค่ะ iPad ของเรามาแล้วนะ เดี๋ยวเราลองวางดูหุยสวยอะ่ะ เฮ้ยสวยมากเลย ดูสิ อยู่กับ iPad ก็สวย เดี๋ยวเราลองไปวางที่โน้ตบุ๊กดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ลองอันเล็กดูค่ะ อันเล็ก นี่หุยอันเล็ก อันเล็กแบบจุ๋มจิ๋มมาก ลองโทรศัพท์ดูค่ะ โทรศัพท์ อันเล็กน่าจะเหมาะกับโทรศัพท์มาก อุ้ยสวย เฮ้ยพอเป็นจอสีขาวๆแบบนี้ อันนี้สวยมากเลยอะเด่นขึ้นมาเลยดูสิ
Yes.
เลิศจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้เลิศ อันนี้ใส่โทรศัพท์สวยกว่า ไหนลองอันนี้สิ หู เฮ้ยอันนี้ก็ยิ่งแบบถ้าข้างแบบมันจอมันใสๆนึกออกไหมมันดูสวยมากเลยอะหกใส่โทรศัพท์สวยสุด มาเราไปหกใส่โน้ตบุ๊กกัน นี่ค่ะอยู่ที่โน้ตบุ๊กแล้ว เราลองเอาอันเล็กก่อน ไม่เหมือนเลย แต่ว่าก็สวยอะนะ สวย อะลองอันนี้ แต่ว่าถ้าหกใส่โทรศัพท์พี่พาคิดว่า work กว่า เพราะว่าใจจริงไม่คิดถึงโทรศัพท์เลยนะ เพราะว่าหกไปแล้วใช่ปะแต่อันนี้หกใส่โทรศัพท์สวยมาก เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะ สมมุติเราจิ้ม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 สไลม์อยู่ใช่ไหมแล้วก็สลับสับเปลี่ยนใส่โทรศัพท์เพื่อนนะเอ้ย work work เนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วอยากให้ Papapha ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.